HUAWEI MatePad 11.5 นิ้ว vs iPad A16 ที่มีมาให้นะครับ ก็ตามนี้เลยครับผม ของ Huawei คือแถมมาแบบจุกๆ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม ติดแค่ฟิล์มอย่างเดียวเลยครับ นี่ส่วนของ iPad นะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวเครื่องสายชาร์จตามนี้เลย แต่ถ้าอยากได้ปากกาเพิ่มก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าก็จุกเหมือนกันนะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้เลย แต่ว่าของ iPad ก็จะต้องซื้อเพิ่มนะครับ ของ Huawei คือมีครบเลย แต่ว่าโดยรวมก็แล้วแต่คนถนัดเนาะของเอกก็จะถนัดน้อง iPad มากกว่า ของ Huawei ก็จะต้องโหลดแอปผ่านแอป Gallery แต่ของ iPad ก็โหลดผ่าน App Store ได้เลย การใช้งานก็ต่างกันนิดนึง แต่ก็พอใช้กันได้ครับผม ด้านการวาดการจดการเขียนมันเหมือนกันเลย แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ Huawei ก็จะได้ใช้ตัว Office ฟรีนะครับ แต่ว่าของ iPad ส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่ตัวเอกสาร Google เอกสารนั่นแหละ แค่นั้นเลย แล้วก็มีFreeform ที่เขาแถมมาให้ แต่ว่าหัวปากกาตรงนี้ทั้งสองเครื่องสามารถรับน้ำหนักได้หมดเหมือนกันเลยนะครับ เอาไว้จดเอาไว้แรเงาได้เหมือนกันเลย แต่ว่าเอแอบไม่ถนัดของ Huawei นิดนึง อาจจะพอไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> ใช่ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ข้อเสียของ iPad ก็คือมันแบตหมดบ่อยนี่เพราะว่าปากกาเนี่ยเอใช้มาตั้งแต่ 2018 นะครับทุกคน มันใช้ด้วยกันได้กับเครื่องเก่าเอก็เลยเอามาใช้ แต่ก็ชาร์จแป๊บเดียวนะครับ 15 นาทีเต็มเลยต้องเสียบแบบสายเชื่อมแอบจะยุ่งยากนิดนึง เวลาไปข้างนอก แต่ปากกาของ Huawei ก็แบตอยู่ได้ประมาณวันหนึ่งเหมือนกันนะทุกคน ต้องชาร์จเหมือนกัน ถ้าเกิดแบบจดหรือว่าเขียน ใช่ก็เจ้าๆกัน <laughs> การทำงานคือเอ็ดตอบไม่ได้จริงๆนะทุกคนเวลาที่มีคนถามว่าอันไหนใช้ดีคือมันดีคนละแบบอะอันนึงก็จอสวยอีกอันนึงก็จอลื่นอีกอันนึงก็ใช้ดี คือโดยรวมแล้วอยู่ที่ว่าทุกคนอยากลองแบบไหนก็แนะนำไปลองที่ช็อปก่อนเลยนะคะเพราะว่าเอ็ดก็ตอบไม่ถูก <laughs> คือเรามีทั้งสองเครื่องคือมันใช้ได้เหมือนกันเลย เล่นแอปเล่นอะไรพวกเนี้ยก็เหมือนกันเลย มันน่าจะอยู่แค่ค่ายอะApple กับ Android ใช่ใช่ใช่ iOS และ Android บ๊ายบาย